หุ่นยนต์ ทำก๋วยเตี๋ยว ที่โรงแรม หวานกับแท็บเล็ตนี่ ทำแล้ว ไม่ต้องยืนลวก ให้เมื่อยอีกต่อไป น้องเขาลวกให้เรา เขาหยิบเองหมดเลยนะคะ ดูดจานขึ้นมาด้วย ทั้งหมดนี้เนี่ย น้องเขาชื่อเลอไป ว้าว โอ้โห 给你个呼叫器，好，
他是送了你过来拿。
อ่ะค่ะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วไม่ต้องรอก็ได้นะเดี๋ยวให้อันนี้มันเรียกใช่ไหมแต่เราอยากลองไงเราอยากให้กำลังใจน้อง นี่คือกำลังแบบลวกอยู่ คือในนั้นมันก็จะเป็นแบบช่อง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 อะไรใช่ปะ ใช้เวลาแป๊บนึงเพราะว่าเส้นมันดิบอยู่ที่ไม่เข้าใจหนูหรือไง เสร็จแล้วนะคะ นี่ ว้าวขอบคุณน้องหลีไปทำก๋วยเตี๋ยวให้เรากิน อ่าเติมน้ำซุปจ้า โอ้โห อย่างกับก๊อฟ อัตโนมัตินะคะ
六号订单已完成，请小区取餐。
นี่พอเขาเรียกแล้วเราก็มารับนะคะ แล้วก๋วยเตี๋ยวที่น้องหลีไปทำให้เรากินตามปกติของคนจีนนะคะเขาก็จะสามารถใส่ได้หลายอย่างมากเลยอันนี้เราลองใส่แบบนี้ อารมณ์กะเพราบ้านเราเนี่ยอร่อยมาก อ่าขอใส่ไข่หน่อยได้ไหม นี่ไข่ดาว อ่ะ นี่ ใส่ผักกาดดอง แล้วก็ปรุงรสได้ตามใจชอบว่าอยากใส่อะไรแน่แต่ว่าเราพอแล้วเราได้แค่นี้นะคะ